ตื่นเช้ามานะยังบ่ทันได้ล้างหาแนวกินก่อนเลยมื้อนี้คุณสามีข่อยจะเป็นอิหยังหาวหันขนาดเลยออกไปเฮ็ดงานก่อนหมู่ส่วนเมียยังกระตึงกระลึงอยู่พี่น้องยังหาแนวกินแนวอยากอยู่บ่ทันออกไปง่ายอิ่มท้องอิ่มไส้แทนที่สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยผัวเด้พี่น้องบ่จ้ามาลักจอบเบิ่งไก่มาลักจอบเบิ่งไข่ไก่แล้วพี่น้องว่าสิได้จักหน่วยแล้วมื้อนี้ไข่ให้สองหน่วยได้เวลามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยสามีกับพ่อปู่แล้วพี่น้องบางมื้อคันข่อยดุข่อยก็ตื่นเลิกลุกเช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนหมู่เนาะพ่อปู่แม่ย่าข่อยยังบ่ทันตื่นสามีบ่ทันตื่นข่อยก็เฮ็ดคนเดียวข่อยแต่ถามมื้อใดข่อยขี้ขลาดพี่น้องข่อยออกเฮือนนี่ช้ากว่าหมู่โลดมาช่วยช้าดีกว่าบ่มาพี่น้องพอข่อยมาก็เห็นสามีปัดคนเดียวเพิ่นอยู่พี่น้องนี่เป็นสถานการณ์ที่ยังปัดบ่ทันแล้วแต่ว่าถ้าปัดแล้วสถานการณ์ก็สิดีขึ้นกว่านี้ก่อนหน่อยนึงส่วนใดที่ว่ารถมันเข้าบ่ถึงเนาะก็แม่นว่าเอาฟอยล์นี่ปัดปัดปัดลงทั้งเทิงที่ว่าเป็นยกขึ้นมาหน่อยนึงให้เป็นบ่อนให้งัวนอนเนาะแต่ว่าเป็นบ่อนที่ว่าซีมังทางลุ่มแล้วแม่นว่างัวมันจะขี้ใส่เหี่ยวใส่มันก็เลยสิออกมาเป็นแบบนี้หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยก็สิออกมาเป็นแบบนี้อาจจะบ่สะอาด 100% แต่ว่าก็ไคแน่อากาศมื้อนี้3องศาจะว่าพี่น้องความมันหนาวจนควันออกจากปากบ่แม่นแต่คนควันออกจากปากงัวก็ออกกันพี่น้องทั้งออกจากปากออกจากดังพอทำความสะอาดคอกงัวเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยพวกนี้เข้ามากินเนาะมีคอมเมนต์หนึ่งถามมาว่างัวมันคือเป็นแนวนั้นมันคือบ่คืองัวบ้านเฮามันเป็นนำสายพันธุ์พี่น้องงัวบ้านเฮามันก็สิสายพันธุ์จังหนึ่งงัวทางนี้มันก็สิสายพันธุ์อีกจังหนึ่งแล้วอีกอย่างงัวเขตนี้มันเป็นงัวเขตหนาวเพราะฉะนั้นมันก็สิขนยาวกว่างัวบ้านเฮาถ้างัวบ้านเฮาตามเขตชนบทเนาะบ้านเฮาก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดเนาะเป็นงัวลาดซื่อๆแต่งัวอยู่นี่มันเป็นงัวพันธุ์เนาะมันจึงโตใหญ่ส่วนว่าเป็นหยังขนมันจึงยาวเพราะขนมันยาวก็เพื่อว่ารักษาความอบอุ่นเนาะอากาศอยู่นี่มันหนาวเพราะฉะนั้นขนงัวขนยาวๆของมันนี่แหละมันช่วยให้รักษาอุณหภูมิในร่างกายให้อุ่นขึ้นแล้วภาคส่วนงัวก็มาจัดการพวกแกะเพราะว่ามื้อนี้มีภารกิจจะต้องเอาแกะกลับมาเฮือนเพื่อจะมาให้ยาแล้วก็จะแยกโตเถิกออกจากโตแม่พ่อปู่ก็ไปไล่เอามาพี่น้องข่อยก็มายืนรอถ่าซ้ำสิไล่พวกเพิ่นเข้าคอกพวกเพิ่นได้ก็โดนเติบได้พี่น้องเพราะว่าแกะส่วนหลายมันก็สิอยู่ในทุ่งหญ้าเนาะเพราะว่ามันเจอสถานการณ์ที่ว่าเฮาจะตอนมันเข้าคอกนะมันก็ดื้อมันก็สู้ซี่มันก็บ่อยากเข้าก็พี่น้องเพราะว่าหยังมันบ่ค่อยได้เข้าตลอดโดนๆเทื่อนานทีมันจังสิได้กลับมาเฮือนเช้านี้มีแดดออกมาให้พี่น้องแต่ว่าแดดก็บ่ได้ช่วยหยังดอกเพราะว่าถึงสิมีแดดออกมาแต่อากาศก็ยังหนาวคือเก่าแกะที่ทุกคนเห็นละแม่นสายพันธุ์ลาเฟลกับอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ถามว่าเป็นหยังคือทาสีให้ที่จะต้องทาสีให้แม่นว่าเฮาหมายพี่น้องมันสิมีทาสีให้บ่อนเขาหั่นแล้วก็ทาสีบ่อนก้นอันบ่อนที่มันเป็นก้นมาหั่นละแม่นว่าเฮาหมายใส่โตเถิกเนาะเวลาโตเถิกมันขึ้นเซิงเฮาจะได้ฮู้ว่ามันเซิงโตใดแน่เพราะฉะนั้นถ้าโตแม่หั่นน่ะหลังของโตแม่มันมีสีเขียวแบบนั้นคือว่าโตเถิกมันขึ้นเซิงแล้วเนาะส่วนว่าไม้อยู่เขามาหันสีเขียวสีแดงสีเหลืองหันแม่นไม้หลุ่นเนาะอาจจะมีพวกสีเขียวนี่ก็เป็นรุ่นแต่เพาะสีเขียวสี เหลืองก็เฉพาะสีเหลือง สีแดงก็เฉพาะสีแดง มันจะเป็นแต่ละปีแต่ละปีที่เฮาซื้อเข้าในฟาร์มของพวกเฮา เฮาจะได้ฮู้เนาะว่ามันอายุจักปีแล้วเนาะ เพราะเครื่องหมายนั่นมันจะหมายถึงว่าปีนี้เนาะ เฮาซื้อเข้ามาเนาะ อาจจะหมายสีเขียวปีนี้ สีแดงปีกาย หรือว่าสีเหลืองปีซืน ก็คือจะบ่งบอกถึงรุ่นแกะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น อายุหลายน้อยปานใด ถ้าว่าอายุมันเฒ่าแล้วซี้ เฮาก็สิได้คัดออก แต่ว่าถ้าโตใดที่เฮาซื้อมาอายุยังอ่อนอยู่ หรือว่ายังหนุ่มอยู่ เฮาก็เก็บเป็นแม่พันธุ์ต่อไป ยาที่เฮาให้ในมื้อนี้เป็นยาป้องกันพยาธิไส้เดือน หรือว่าพยาธิฟุตแอนด์เลิม มันเป็นพยาธิโตน้อยๆนะพี่น้อง ที่อาศัยอยู่ในกระเพาะของแกะ ชื่นชอบวิถีชีวิตฟาร์มแกะฟาร์มงัวในต่างแดนชนบทของประเทศอังกฤษ ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าแด่เด้อจ้าพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย